FANTASY Park ก็เด็กๆอีกมั้ง เอาหมุนซะงั้น แล้วจะเห็นได้ไงเราหมุนแล้วอ่ะ โอ้ ด้านหลัง
อันนั้นมาเรามันขึ้นแล้วไง ไปแล้วมองเขามองเขาแล้ว
เร็วเร็วเนี้ยเนี่ย
มองเข้าสลิงแล้ว
เครื่องเล่นอะเร็วย
อด
นี่มอง
อ่าอ่ะโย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 เลยตังกัน
ครับหลังจากเมื่อวานเราได้ขึ้นมาที่ บานาฮิลนะครับ อันนี้กำลังจะกลับ โอ้สำหรับที่นี่นะผู้ที่จะมา บานาฮิลเนี่ยต้องต้องทำใจนี่ก็ว่าอากาศมันหนาวมากกลางคืนหนาว แบบหนาวมาก นะครับแต่ว่าเย็นสบาย หนาวเดินเออหนาวแบบเย็นสบาย
หนาวมาก
หนาวมากแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแปลกมันแปลกว่า ข้างล่างเราร้อนเนี่ยนะแต่ข้างบนเย็น แล้วก็ภาพข้างบนสวยงามมีสวนดอกไม้ นะมีสะพานมือ ขึ้นบนสะพานมือจะเห็นวิว รอบเมืองเลยจะสวยงามมาก ค่ะเชิญชวนนะครับใครสนใจก็เชิญมาเที่ยวได้
สวนสนุกมีสวนสนุกสำหรับด้วยเนี่ยใครที่มีครอบครัวก็พาครอบครัว
อ่าใช่ใช่ใครมีเด็กๆเล็กๆอ่ะสวนสนุกน่าเล่นมากของเด็กๆเล่นเยอะนะครับ
มีการฉายภาพยนตร์ห้ามิติ
<laughs>
คนเดียว มันมันอยู่คนเดียว
อ่ามีมีอยู่นะครับ
นิดเดียว
บืด บืด วู เบรก กาแฟชะมด อ่า
เขาจะให้อาหารจีนนะครับที่หมู่บ้านนะครับผม
มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่หน้าสู่ทะเล
อันนี้เราไปนู่นใช่ไหม
จุดนี้นะครับเป็น เป็นทะเล อยู่ที่เมืองดานัง
เฮ้ย
ชายหาดหมีเคลถ้าชายหาดแถวนี้ชายหาดหมีเคล เป็นแหล่งท่องเที่ยว อันดับหนึ่งของเมืองดานัง เขาเขาบอกว่าเหมือนกับ พัทยาของประเทศไทยนะตามที่ ไกด์เขาบอกมานะครับก็
อืม
พอมาดูแล้วก็ ก็คล้ายจริงคล้ายคล้ายหาดพัทยาของเราแล้วก็สวยงามจริงๆลมเย็น น้ำทะเลสีฟ้าไม่สกปรกถือว่าใช้ได้ครับ
อืมครับเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ ก็หาดเนี้ยหาดหมีเคลเนี่ยเป็นหาดที่อยู่เมืองอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานังห่างมาประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มันอยู่ระหว่างหาดหมีอันกับหาดนองนึกนะฮะก็เป็นที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหาดอเมริกันตอนช่วงสงครามโลกเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหาดอเมริกันสมัยนั้นเนี่ยเรียกว่าหาดไชน่านะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของคนทั่วไปจะเห็นว่าพื้นที่ชายหาดเนี่ยมันสีแบบเป็นสีทรายใสสะอาดขาวใสไม่ค่อยมีขยะเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ
ก็ไบร์ทบอกว่าวันนี้มาลองชิมกาแฟเวียดนาม
อ่ามากินกาแฟเวียดนาม
ว่ากาแฟเวียดนามกับ
อ่าแต่วันนี้สั่งเป็นชานมไข่มุกไปนะครับ ของเวียดนาม
เวียดนาม
เดี๋ยวรอดูรสชาติกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็ หลายอย่างก็ไม่เคยเห็น บรรยากาศก็ดี ที่ที่ที่ดีคือไกด์ดีมาก
แล้วบริการอ่าดีไหมครับ
ดีบริการดีบริการดีถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้ ไม่ไม่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม
นะ